สวัสดีค่ะ วันนี้ฟ้ามีห้องสวยๆมาฝากทุกคนเช่นเคยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ฝากกดติดตามไปด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปใหม่ๆค่ะ ห้องนี้เป็นห้องของคอนโดริชพาร์คนะคะพหลโยธิน 59 ค่ะ คอนโดอยู่ติด bts สถานีพหลโยธิน 59 ขึ้นลงได้ง่ายๆ สบายๆเลยค่ะ พื้นที่ใช้สอยประมาณ 23 ตารางเมตรนะคะ เป็นห้องสตูดิโอคั่นกระจกค่ะ มีห้องน้ำเครื่องทำน้ำอุ่นนะคะ เครื่องใช้ไฟฟ้าและเฟอร์นิเจอร์ครบจัดเต็มไม่ว่าจะเป็นในส่วนของทีวีตู้เย็นไมโครเวฟนะคะ เตาไฟฟ้านะคะ แล้วก็มีในส่วนของโซฟานะคะ แล้วก็โต๊ะนะคะอเนกประสงค์ไว้ให้ด้วยนะแล้วเอาไว้แล้วก็มีในส่วนของมุมที่เป็นพื้นที่นะคะ นั่งดูทีวีตรงนี้นะคะ แล้วก็ติดแอร์ให้เรียบร้อยค่ะ มีแอร์2ตัวเลยนะคะ ไม่ต้องกลัวร้อนเลยนะเพราะบรรยากาศดีวิวดีนะคะ ไม่บล็อกนะคะ แล้วก็มีในส่วนของตัวตู้เสื้อผ้าพร้อมกระจกแต่งตัวให้ตรงนี้ด้วยเลยนะคะ ทุกคนไม่ต้องกังวลนะ มีมุมโต๊ะเครื่องแป้งให้ แล้วก็มีในส่วนของระเบียงราวตากผ้าเครื่องซักผ้าค่ะเตียงนอนพร้อมฟูกนอนขนาด 5 ฟุตน่าอยู่น่านอนมากๆเลย มีมุมโต๊ะเก้าอี้เอาไว้นั่งทำงานตรงนี้ได้ด้วยนะคะ มองไปก็จะเห็นวิวสถานีรถไฟฟ้า bts สถานีพหลโยธิน 59 นะคะ ใกล้ห้างโลตัสด้วยนะคะ แล้วก็ใกล้วงเวียนบางเขน วัดภาษีด้วยนะคะ คอนโดสวยนะคะ แล้วก็ห้องสวยน่าอยู่เหมาะมากๆสำหรับคนที่ใช้รถไฟฟ้า bts เป็นประจำพัก 1-2 ท่านได้สบายๆเลยนะคะ นอกจากนี้ยังมีในส่วนของฟิตเนสนะคะ ที่น่าใช้มากๆเลย แล้วก็สระว่ายน้ำแล้วก็พื้นที่นั่งเล่นที่อยู่โซนชั้น 4 นะคะ คอนโดอยู่ติดถนนใหญ่เข้าออกง่ายค่ะ มีที่จอดรถสนใจเช่าสามารถทักมาสอบถามได้เลยค่ะ